ว่าประจวบบอกอย่าเพิ่งครับตาอัวลุยมาตาอัวให้กับมิเชลลีมาหักข้อมาตรงนี้แล้ววิ่งมายิงโอ้โห้
โอ ย
เหลือเชื่อว่าไม่ได้ครับเอาไปเถอะครับสามแต้มครับท่านเล่นขนาดนี้ครับเอาหยอดมาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งพันธมิตรเอาโดนสกัดล้มในกรอบไปโทษผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรอย่าไปออกจิรพันธ์ซัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห้
โอ ยที่มีล้มลงไปหรือเปล่านะครับน่าจะใช่จังหวะนั้นนะครับ
ดูว่าประสิทธิ์ยกมาพันธมิตรเนี่ยครับน่าจะเช็คช็อตเนี้ยครับ อืมแต่ก็ดูแล้ว
อืม ก็เหมือนกับ คือเบียดกันแต่ว่า
เบียดกันนะเบียดกับมองมองลวินนะครับ
มองบอกระบินก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วก็ทิ้งตัวแหละครับแบบนี้
เหมือนจะล้มไปเองนะครับทางฝั่งของพันธมิตรเนี่ยครับเท้าไม่มีการสัมผัสกันเลยนะครับแต่ว่าช่วงบนน่ะลำตัวอาจจะมีเบียด
โอ้โห ใช่ใช่
ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันนะครับ
ครับ ได้บอกบอกระบินมาอยู่เมืองไทยนานแล้วนะครับ
ใช่ใช่
อ้าว
อ้าวขอไปดูเองถ้าแบบนี้นี่ประจวบนี่โอ้โห
เอาแล้ว โอ้โห
โอ้ยังไม่ตายครับยังไม่ตายส่วนลำพูนบอกเอาอีกแล้วเหรอโอ้เหมือนนัดเจอแบงคอกก็วันนั้นก็โดนทดเจ็บนะครับ
ไอเราดูเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรแต่มุมมองผู้ตัดสินนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกันแล้วครับ
ครับ เนี่ยตรงนี้คือ ก็พยายามมองช่วงล่างอยู่ว่ามีจังหวะปะทะมีจังหวะตัดอะไรกันหรือเปล่านะครับ คือช่วงบนเนี่ยโอเคแหละยื้อยุดฉุดกระชากครับ แต่ช่วงล่างดูตรงนี้ มันไม่มีการสัมผัสกันเลยนะครับ
นั่นสิ
แล้วเหมือนจะชี้ให้ฝ่ายไหนจะเป็นจุดโทษหรือเปล่า ดูเสร็จแล้วชี้จุดโทษครับโอ้โห
โอ้โห
มาพีทีประจวบครับมาได้จุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ
โอ้ลูกนี้เป็นประเด็นแน่นอน
ครับ
คือแหม
แหมคือบางคนอาจจะบอกว่าจังหวะน้ำหนักมันอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่ดูมิติของผู้ตัดสินนะครับ
ใช่ครับ มันเป็นดุลพินิจผู้ตัดสินล้วนๆเลยครับ
อ่าครับผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาแล้วครับ ตาอัวกับนนท์ เท้าขวาวิ่งมาแล้วก็ซัดตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
หนึ่งต่อหนึ่งครับนนท์น่ะเดาทางถูกเดาใจถูกแต่ว่าไปไม่ถึงครับ
โอ้มาได้จากจุดโทษจนได้นะครับตาอัวเฟเรล่าประตูที่สามของเขานะครับในฤดูกาลนี้ทำให้พีทีประจวบกลับมาเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้ในเกมที่สุดดราม่าจริงๆครับเห็นแล้วครับว่าจะให้เล่นกี่กี่นาทีดูครับ
โอ้โห
ยิงก็พอๆกับตอนวิลเลียมมอต้ายิงเลยนะครับถือว่ายิงได้เฉียบคมมากครับ
ใช่ครับ คือกลายนะวันนี้สองประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากลูกจุดโทษทั้งสองลูกเลยนะครับ โมต้ายิงให้ลำพูนนำก่อนแต่ว่าตาอัวครับตีเสมอให้กับประจวบนะครับ